สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยค่ะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ เหมือนเดิมนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ เราต้องเขียนวันที่ตาม pattern นี้เลยนะคะเด็กๆ ตามด้วยเดือนค่ะ เดือนธันวาคม พ.ศ. 64 นะคะ เขียนแบบย่อ ครั้งที่ 2 ค่ะเด็กๆ ตามด้วย topic นะคะ topic ของวันนี้ก็คือ การแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยค่ะเด็กๆ เมื่อเราเขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ให้เราไปทำลับสมองเลยค่ะ ใน Wordwall นะคะ teacher จะส่งให้ในไลน์กลุ่มนะคะ เด็กๆ เริ่มทำได้เลยค่ะเด็กๆ ตัวอย่างหนังสือประวัติศาสตร์นะคะ เล่มสีแดงนี้นะคะ ให้เด็กๆ เปิดหนังสือไปหน้าที่ 46 นะคะ หัวข้อที่ 2 ค่ะ การแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยเลยค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะเด็กๆ teacher ขอทบทวนสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยค่ะ 1. ธงชาติไทยนะคะเด็กๆ 2. เพลงชาติไทย 3. พระมหากษัตริย์ 4. ภาษาและอักษรไทยค่ะเด็กๆ สำหรับ topic ของวันนี้นะคะเด็กๆ คือเรื่องการแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยค่ะเด็กๆ เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆ คะ เมื่อเราได้ยินเสียงเพลงชาติ ขณะกำลังเดินซื้อของที่โรงอาหาร นักเรียนควรทำอย่างไร 1. ยืนตรงเคารพธงชาติ 2. รีบวิ่งขึ้นห้องเรียนค่ะ ให้เด็กๆ เลือกคำตอบนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต้องยืนตรงเคารพธงชาติก่อนนะคะ การแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะ การแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยค่ะเด็กๆ ปฏิบัติได้ดังนี้ 1. เมื่อมีการเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา ทุกคนควรยืนตรง เพื่อแสดงความเคารพต่อธงชาติไทยนะคะ 2. ขณะร้องเพลงชาติ ทุกคนควรยืนตรง เพื่อแสดงความเคารพค่ะ 3. นักเรียนควรพูดและเขียนภาษาไทยให้ถูกต้อง เพื่อเป็นการสืบทอดภาษาไทยให้คงอยู่สืบไปนะคะเด็กๆ การแสดงความเคารพต่อธงชาติและเพลงชาติไทยเหมือนกันนะคะเด็กๆ เมื่อมีการเชิญธงชาติขึ้นสู่ยอดเสา ทุกคนควรยืนตรง เพื่อแสดงความเคารพต่อธงชาติไทยของเรานะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นการแสดงความเคารพต่อพระมหากษัตริย์นะคะเด็กๆ เมื่อได้ยินเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมี สิ่งที่นักเรียนควรทำก็คือ ยืนตรงเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระมหากษัตริย์ของเรานะคะเด็กๆ เมื่อเราร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีจบนะคะเด็กๆ ให้ผู้ชายโค้งคำนับ และให้ผู้หญิงถอนสายบัวตามรูปภาพนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นการอนุรักษ์ภาษาไทยและอักษรไทยนะคะเด็กๆ นักเรียนควรพูดและเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะ เพื่อเป็นการสืบทอดภาษาไทยให้คงอยู่สืบไปค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ ต่อไปเราจะมาสรุปการแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะเด็กๆ ธงชาติไทยและเพลงชาติไทย เราควรแสดงความเคารพโดยการยืนตรงเพื่อแสดงความเคารพต่อธงชาติไทยนะคะ พระมหากษัตริย์ค่ะเด็กๆ เราควรแสดงความเคารพโดยการยืนตรงเมื่อได้ยินเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ เมื่อเพลงจบให้ผู้ชายโค้งคำนับ และให้ผู้หญิงถอนสายบัวค่ะ ภาษาไทยและอักษรไทยนะคะ เราควรอนุรักษ์ภาษาไทยและอักษรไทย โดยการอ่านและเขียนภาษาไทยให้ถูกต้องนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาดูวิดีโอการเข้าแถวหน้าเสาธงกันนะคะเด็กๆ
ชื่อเรื่อง การเข้าแถวเคารพธงชาติ
เสียงออดในตอนเช้าดังขึ้น เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าถึงเวลาเข้าแถวเคารพธงชาติแล้ว ผมและเพื่อนๆ ชวนกันไปเข้าแถวหน้าเสาธง ได้เวลาเข้าแถวเคารพธงชาติแล้ว เรารีบไปเข้าแถวกันเถอะ ไปสิจ๊ะ คุณครูและเพื่อนๆ เดินมาที่หน้าเสาธงเพื่อเข้าแถวเคารพธงชาติ เมื่อเข้าแถวหน้าเสาธง ผมเข้าแถวต่อจากเพื่อนที่อยู่ด้านหน้า บางครั้งเมื่อเข้าแถวหน้าเสาธง ผมเดินออกมาจากแถว คุณครูบอกว่าการเดินออกจากแถวอาจรบกวนเพื่อนๆ ขณะเข้าแถว การเดินออกมาจากแถวเป็นการรบกวนเพื่อนๆ ที่กำลังเข้าแถวอยู่นะจ๊ะ เก่งมากเลยค่ะ ที่เข้าแถวด้วยความเรียบร้อย ต่อไปเมื่อผมเข้าแถวเคารพธงชาติ ผมจะเข้าแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อยทุกครั้งครับ
ต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะเด็กๆ แบบฝึกหัดนะคะเด็กๆ จงตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ขณะร้องเพลงชาตินักเรียนควรปฏิบัติอย่างไร ให้เด็กๆตอบได้เลยนะคะ ไม่ต้องเขียนโจทย์นะคะ เขียนดอฮัทแล้วก็ตอบได้เลยค่ะ ข้อที่ 2 เมื่อได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมี นักเรียนต้องปฏิบัติอย่างไร ข้อที่ 3 นักเรียนจะอนุรักษ์ภาษาไทยให้คงอยู่ได้อย่างไร เขียนดอฮัทแล้วก็ตอบเลยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะคะเด็กๆ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ